คุณครูก็เปรียบเสมือนคุณแม่ของเรานะคะ เป็นคุณแม่คนที่สองของเราเช่นเดียวกัน เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว คุณครูจะให้สัญญาณ นับ1 ถึง 3ทั้งคุณแม่ ทั้งคุณลูกจะต้องหลับตาแล้วนะคะ คุณครูนับ1คุณครูนับ2คุณครูนับ3ค่ะ เราจะไม่มีเสียงใครที่นี้แล้ว เด็กๆจับมือคุณแม่ไว้ค่ะลูก
แม่นั้นคือยากกว่า ยาก
เขินเหรอ
เข้าสู่ทางที่กว้างใหญ่
ให้เด็กๆจับมือคุณแม่ไว้นะคะ หลับตาไว้
เท่าแม่
เสมือนว่า
นี้
เรากำลังอยู่ในท้องของคุณแม่
ฟ้า มาหา
เราจะไม่เห็นหน้าค่าตากันเลย จับมือไว้ลูก
นี้ มาเสียยิ่ง
หลับตาไว้ แค่สัมผัสมือของคุณแม่เท่านั้นแหละ เราจะได้รับไออุ่นที่คุณแม่มอบให้เราตั้งแต่อยู่ในท้อง
รมานเมื่อลูกเกิด
จับมือคุณแม่ไว้นะคะ
แม่นั้น
วันนี้คุณแม่เรายังมีลมหายใจ เรายังมีโอกาสได้จับมือคุณแม่ของเรา
ยามหนาวยังกอดแม่ซอนอกไว้
เวลาของแม่
ยามร้อนเทียมกายแม่ใช้
มีแต่นับ ถอยหลังลงเรื่อยๆ
ปี
แต่เวลาของลูกๆมีแต่เดินหน้า
ยามหิวกรายใดแม่ให้ห่วงหา
เราไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้
ป้อนน้ำข้าว
มันยังมีอยู่จริงไหม
แสนเปรมปรี พระคุณแม่
ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา
อาจนั้น เหลือ
ลูกๆลองคิดดูสิว่า
ใด จะมี
เราทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง
เสมอเหมือนได้
วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่
แม่ทน อ่อนล้า
ลูกๆทุกคน
เลี้ยงมา จนใหญ่
จะได้บอกรักแม่
แม่ยอมเหนื่อย
บอกขอโทษคุณแม่
หาเงินส่งเสียให้เรียน
อยากกอดแม่
จงอย่าลืมคิดทด
1 ปีไม่เคยกอดแม่เลย
แท น
วันนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้กอดแม่
คุณ ท่าน ก่อนบรร
บอกรักแม่
ลั ย